สวัสดีครับ สวัสดีครับโต้งขาล็อก
สวัสดีครับผม
อยู่กับช่องโอเล่ MB2 ครับ
ครับ
วันนี้ เราจะไปไหนกันครับต่อโต้ง
วันนี้เราจะไปเทศบาลตำบลนาสวง
คือพาโต้งกลับบ้านครับวันนี้ ไปทำบัตรครับแล้วก็ ไปเยี่ยมบ้านด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้ครั้งแรกครับ ไม่มีใครเคยไปเยี่ยมชมบ้านโต้งขาล็อก ใช่ไหมครับ
ครับ เคย ต้องเคยถ่ายลง วิดีโอของ
อ๋อ
พี่จอนนี่ตั้งแต่รอบแรกครับ
อ๋อ เหรอ
ตั้งแต่โต้งมา
โอ้แต่ก็นานแล้วครับ
นานแล้วนานแล้วครับ
วันนี้ ช่องโอเล่ M2 เราจะพาไปเยี่ยมชมบ้านโต้งขาล็อกกันครับ
ครับ
ใครไม่เคยเห็นบ้านโต้งขาล็อกและอยากติดตามชมก็ อย่าพลาดนะครับ รอติดตามชมครับ
ครับ
พาโต้งไปเยี่ยมบ้านครับแล้วก็ไปทำธุระเนาะเปลี่ยนชื่อ
ครับผม
เปลี่ยนแจ้งเทศบาลเปลี่ยนชื่อครับแล้วก็ ยังไงเดี๋ยวเรา มาติดตามชมกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
ครับ โอเคครับติดตามชมตอนต่อไปครับ
ครับ
โอ้ เข้าเขต บ้านนาสวง ตำบลนาสวงป่ะใช่ไหมโต้งบ้านโต้ง
ใช่พี่
อ๋อบ้านโต้งอยู่ นาสวง
ครับ
อำเภอเดชอุดม
ครับ
จังหวัดอุบลนี่เองเหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อคนอุบลนะครับ
ครับ
ก็ไม่ไกลจากทุ่งนาเท่าไหร่เนาะก็ไกลอยู่หลายสิบโลอยู่
ประมาณ40-50 กิโลพี่
50 กิโล
ครับ
ก็ไม่ค่อยได้กลับมาเยี่ยมบ้านเลยเนาะ
ไม่ได้กลับมาเลยพี่ตั้ง
นานแล้วบ่เนี่ยไม่ได้กลับมาเยี่ยมบ้านเนี่ย
อู้
กี่ปีละ
5 เดือนแล้วพี่
5 เดือนโอ้ผมไม่นาน <laughs> ไปอยู่ทุ่งนานี่
ไปอยู่ทุ่งนาไม่ได้มาเลยพี่
ห้าเดือนเนาะไปอยู่ทุ่งนา
ครับ ครับ
5 เดือนแล้วครับโอเค ใกล้ถึงแล้วครับ ก็ติดตามชม มีทางกลับบ้านโต้งครับ อีกกิโลครับโต้ง
อีก สอง
2 กิโล
ครับ
โอเคครับ เจอแล้วครับนาสวงนี่บอกบ้านนาสวง
ใช่ครับ
ไปไหนต่อครับตรง
ตรงครับ
แยกนี้ไปไหนครับ
เลี้ยวซ้ายอำเภอเดชอุดม
ไปเดชอ๋อเลี้ยวขวา
ครับเลี้ยวขวาอำเภอวาริน เมืองอุบล
อ๋อ มันตัดเส้นนี้ อีก200 เมตรอะโต้ง
ครับผม
ตรง
เลี้ยวขวา ครับ
บ้านโต้งก็อยู่ในเมืองนั่นเนาะ ในเมืองนะ
<laughs> ไม่
ไม่มัน
บ้านนอกบ้านนอก
ไม่บ้านนอกเท่าไหร่ อยู่มันอยู่ ในเมืองครับกึ่งกลางระหว่างเส้นระหว่าง
เลี้ยวซ้ายแยกนี้
วาริน ซอยนี้
นะครับผม
ว้า
ซอยเล็ก
ใกล้ถึงบ้านโต้งแล้วครับ บ้านโต้ง ใครอยู่แม่อยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม ซ้าย ถึงจะไม่ใช่แม่บังเกิดเกล้าโต้งนะครับแต่โต้ง รัก
เป็นแม่นะเคารพเป็นแม่
ท่านเหมือนแม่ ท่านก็ รักโต้งเหมือนลูก
โอ้ยใช่ รถจอด นี่บ่
เลี้ยว ซ้ายจอดใต้ร่มไม้
นี่นะครับ โอ้ ถึงบ้านโต้งแล้วครับ นี่บ่
ครับไม่พี่ข้างหลังนี่
เอาหลังนี่เหรอ
ครับ
ที่มีเด็กอยู่
ครับ
โอ้เจอครับไป พาโต้งมา
หลานหลาย <laughs> ย่ำเสรถเสย
เป็นหยังดอกวะ ลุกขึ้น
เป็นจังได ฮะ <laughs> อยู่ดีมีแรงบ่บักหล่าเออเอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะเจ้าโอ้ยเลย ได้บ่ซื้อเสียให้นี่
หมอเสีย หมอมาเสีย
เออ <laughs> โว้ย อีหยังล่ะนี่
ใส่ชิวใส่
คิวเตยส่งมา
โอ้ ย โอ้ เอาแต่พี่โอเล่
ครับแม่
โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตาง่วยนะติดต่อมา แล้วก็อยู่
อยู่ก็ดีครับก็โอเคครับ ก็ พอใช้ได้ครับ
บ่ได้ออกจากหันบ่ได้ไปกลางค่ำกลางคืนบ่
<laughs> ครับไม่ได้ไปไหนนะครับก็กลางวันทำงานที่นั่นกลางคืนก็
ว่าอยู่ ข้อยเบิ่งเจ้านะข้อยว่า
อยู่ห้องแกไม่ให้ไปไหนครับไม่ค่อยให้ไปไหนหรอก
เออเราเป็นตาคนดีเป็นตาดูแลน้องได้
ครับ ครับ
มันก็สำบายใจนะ
แกไม่ค่อยให้ไปไหนพี่จอนนี่ก็
อืม
ก็
โอ้ยมันก็มาพี่ละ
อยู่กับพี่โอเล่ก็ดี
ครับ
โอ้ย
พ่อใหญ่จอนนี่เราก็ดี
มัน
ครับ
คันบ่ซั้นก็บ่เป็นคนจั่งซี้เดะ
เว้าคือทอดอยู่
ครับ
ว่าไปตกอยู่หันก็ดีใจเลย
เร่ร่อน
ครับ
เดียว ตกอยู่หันดีใจใครกลัวสิไปเล่ร่อนมันอื่นว่าซั่น
อืม
ครับผม
แม่นอยู่หั้นล่ะนำเพิ่นหั้นล่ะ
อยู่น้ำเพิ่นหั่นล่ะเพิ่นก็สิ
ใช่ครับ
อันใส่ซ้ำใดเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
อืม
<laughs>
ไป
ก็ไคขึ้นกว่าเก่าอยู่ หน้าตามัน
เฮ็ดแนวเฮาก็บ่แม่นคนสิขี้คร้าน
ครับ ยัง ดีดีกว่าเดิมครับ
เออดีกว่าเดิม
ได
ดีกว่า
อืม
<laughs>
อยู่นำเพิ่นหันดีแล้ว
ไปลูก <laughs> โอ๊ยบักหมา <laughs> กูละว่ามันสิ เจ็บแล้วตัวนี้ <laughs>
สวัสดีครับ
เออหลานน้อยหลานน้อย
อ๋อหลานน้อยครับ
จ้าหลานน้อยสี่คน
สี่คน
จ้าหลานน้อยสี่คน
อันนั้นนี่ลูกบักต้น นั่นลูกอีเตย เตยต้นเตยตองตองกับพวกมันสิคอดล่ะ
หลายหลายลูกหลานหลาย
ตองเพิ่นมา อยู่บ้านเงียบกันหรอ
บ่อยู่พุ่นล่ะมันลงทำงานพุ่นล่ะ ว่าโอ้ยเป็น ไปคือคนบ่มีพี่มีน้องไปคือคนบ่มีพ่อมีแม่ ก็ครอบว่าอันเดียวนี่ล่ะ
อืม
คันบ่เป็นจังซั่นมันก็บ่เป็นจังซี่ดอก
อัน ตั้งแต่จักปีเหรอตั้งแต่14ปีหรือ15ปีเหรอโต
15
15จนเท่าใดเหรอ
มาเราออกจากโรงเรียนก็ไป
ครับผมจ้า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 ไม่เอาไหนเนาะ เอาอยู่บ่เอาอยู่บ่ เออน้องจะไป เอาน้องจะไป
นมครับ
ใหญ่โต ยังสองสหายก็ไปหลินมากันมาสองคนซ้อมกินเด้ คิดคักขนาดนะ แล้วเรียบร้อยแล้วพี่
ครับยังไงครับแม่โต้ง
โอ้ เอออ้าวสาธุ
ครับ
ฝากดูแลส่งเด้อ
ครับผมครับ
จังใดก็บอกเอาสอนเอา
ครับ
ตกไปอยู่หันกันพ่อแม่ทั้งผีก็ดีใจนำ
ครับอยู่นั่นก็ดีครับ
บ่อยากให้ไปกะล่ำกะลอย
ครับ
อยากให้อยู่เป็นหลักเป็นฐานนำเพิ่นหันจังใดก็ดีเด้อตงเด้อ
ครับแม่
ครับ
จะสิไปกะล่ำกะลอยบักล่ะ
ครับ
คันไปก็คืดนำใดบ่แม่นบ่คืดใด
ครับ
เป็นห่วงแห้งๆเป็นห่วงนำผู้นี้เพราะว่าบ่มีบ่อนอยู่ ก็เป็นเอี่ยแม่เพิ่นล่ะ
ครับ
ก็เป็นลูกกกหมู่
ครับ
น้องนุ่งตายเบิดแล้วล่ะ
อ๋อครับ
ยังแต่เอี่ยผู้ใหญ่นี่ล่ะ
ครับ
ยังว่า ฮักลูกฮักหลานอยู่
อ๋อ
มันหัง
แม่ นี่ก็เป็นพี่สาวของแม่โต้ง
จ้า
ครับผมอ๋อ
<laughs> เป็นพี่สาวเป็นผู้ใหญ่กว่าหมู่
ครับ
เป็นเอี่ยหมู่ว่าซั่นซะ
ครับ
น้องตาย
อยู่พี่จอนนี่ก็ดีแล้วครับก็พี่จอนนี่ก็ดูแลอยู่ ไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางอะไรเงี้ย
อย่าให้ออกนอกลู่นอกทาง
ครับ
ฟังความเพิ่นเด้อล่ะเด้อ
ครับแม่
จังสิเป็นคนศาสนาโอ้ยตายบ่มีบ่อนอยู่ใดสิไปตายไสบุ เป็นจังใดก็อยู่นำเพิ่นหั่นล่ะ
ครับ
ดีแล้วล่ะ แม่ทั้งพี่ก็สำบายใจ คันบ่อยู่นำเพิ่นก็ไปก็ล่ำก็ลอยก็โอ้ยคืบนำเขาขาเขาตีเนาะตายไสนอผะบ่า ห่วงตัว ห่วงมาแต่ใดล่ะ แต่กี้แม่บ่อยู่กับแม่หลายเรียก
อืม
พ่อใหญ่ ขันคัดขันร่างก็เอามาพี่มานอนอยู่พี่กับพ่อใหญ่จัง
อืม
นอนรับพ่อใหญ่จังมาอมอุ้มเอา ไปนอน พ่อใหญ่ก็ฮักคือหยัง มาเสียวังนี้ล่ะวังแม่ขายของเบิดนี่ล่ะ ศาสนามันสิได้ไปจังซั่นมันก็สิมีไร่มีนา ไร่นาก็ขายเบิดแม่ก็ดีสิเครียดตัวเครียดว่าไปเอาลูกบ่มาเครียดว่าลูกติดยาไปจังซั่นตัวคือ จังขายเบิดขายเสีย หยังก็บ่ยัง
โอเค ครับขอบคุณแม่มากครับครับไงผมก็จะช่วยดูกันอยู่ครับอยู่ที่ทุ่งนา
จ้า
ครับ
ได้ก็ซอยเบิ่งซอยแยงนำแน่
ครับผม ครับ
ออกนอกลู่นอกทางอันต้องเคยเฮ็ดเคยกินมาก็เศร้า
ฝาก FC ด้วยครับโต้งก็เป็นคนน่ารัก ครับโอเคครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณ FC มาก ๆ นะครับ ที่เข้ามารับชมคลิป ของช่องโอเล่ MU2 นะครับผม
วันนี้ก็พาโต้งมาเยี่ยมบ้านนะครับ
ครับผม
ไม่ได้กลับมานานนะครับ
ไม่ได้กลับมานานนะครับคิดถึง
เยี่ยมบ้าน ก็
แม่คิดถึงพ่อ
มาแจ้งเปลี่ยนชื่อด้วยใช่ไหม
ครับผม
ต้องมาแจ้งอ่ะได้ที่เป็นบ้านแล้วเนาะ
ได้แล้วครับเดี๋ยวไปเทศบาล
จะไปเทศบาลต่อ ครับ โอเค มาก็อบอุ่นนะครับ
ครับผม
โอเคครับ
ครับ
ไปเทศบาลกันต่อ
ครับผม
ไป ใส่แมสด้วยโต้ง
แมสก็ มีแต่แมสห้างๆนี่นะพี่ แมสขาดๆนี่ แมสประจำตำแหน่ง
ครับ ถือโอกาสได้มาเยี่ยมบ้านครับมาไปแจ้งเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียงก่อน รอบแล้วเราไปเนาะไปแจ้งที่อำเภอบูนไม่ได้เนาะต้องมาแจ้งที่นี่งงเหมือนกันผมก็งงเหมือนกัน
ใช่
ครับ โต้งขาล็อกครับวันนี้มาเยี่ยม บ้าน เทศบาลตำบลนาสวง ครับ อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีครับ โอเคขึ้นไปของเราเนี่ยนะ
ครับผม ไม่ขึ้นไปด้วยกัน
เดี๋ยวตามไปนะ อ้าวโต้งขาล็อก
ครับสวัสดีครับผม
กลับมาแล้วใช่ไหมครับ
กลับมาแล้วครับ
ไปเยี่ยมบ้าน โอ้ ไปเยี่ยมบ้านกลับมาแล้วเนาะ
ครับ
ไปเยี่ยมเฉยเนาะไม่ได้กลับบ้านเลย
ไปเยี่ยมเฉย
อ๋อโอเค เป็นไงครับมีความสุขไหมกลับไปเยี่ยมบ้าน
มีความสุขครับได้เจอหน้าแม่
เจอหน้าแม่เนาะ
เจอหน้าพ่อ
ได้กินข้าวกินปลากันเนาะ
ครับ
โอเค สรุปว่าไปเยี่ยมบ้านเฉยเนาะ
ครับผม
ไปเยี่ยมแล้วกลับมา
กลับมา
ไปเช้ากลับเย็น
ครับผม
โอเคยังอยู่เหมือนเดิมกับพี่โจนี่เหมือนเดิมนะครับทุ่งนาโจนี่มือปราบ
ครับ ครับ
บอก FC หน่อยครับ
ครับผมโต้งยังไม่ได้จากไปไหนนะครับยังอยู่ประจำการอยู่ที่ทุ่งนามือปราบนะครับผม
แค่กลับไปเยี่ยมบ้านไปทำ
กลับไปเยี่ยมบ้านกลับไปแจ้งเทศบาลในการเปลี่ยนชื่อนะครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเคครับครับ FC เพิ่งตกใจครับยังอยู่เหมือนเดิม
ครับ
โอเคครับครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิปของเรา ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
มาสยันสวัสดีครับ
คุณมาจากไหนล่ะคะ
สวัสดีครับ